ครับก็สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับผมบันทึกโดยที่บ่ได้บันทึกเสียงพร้อมนะครับ จะมาทำคลิปนะครับเพจคลิป ใส่หูโหลดนะครับ แต่ว่าบ่ถอดบังโซ่นะครับ ใส่หูโหลดแต่ว่าบ่ต้องถอดบังโซ่นะครับ ใส่โดย บ่ต้องตัดบ่ต้องเจาะนะครับก็ รอดูวิธีนะครับว่าเฮ็ดแบบใดนะครับ รถคันนี้เป็น 110i ตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่ดิจิตอลนะครับ ตัว 2021 นะครับ น็อตตัวที่จับโช้คนะครับ ปกติใส่เบอร์ 17 นะครับ ตัวใหม่ใส่เบอร์ 21 นะครับ ตัวประแจตัวที่ผมจับด้านบนนะครับ แล้วก็ ใส่แค่ข่วงหมุนออกได้เหมือนเดิมนะครับ หูโหลดตัวใหม่นะครับ จะสั้น นะครับ สั้นกว่าตัวเก่านะครับ แต่บ่แน่ใจว่า ระยะความยาวของโช้คน่ะมัน เท่ากันบ่นะครับ น่าจะเท่ากัน นะครับ แต่ว่าผมยังบ่ทันได้ วัดบ่ทันได้เบิ่งนะครับ ว่ามันยาวเท่าใดนะครับ แต่ว่าหูโช้ค หูโหลดโช้คหูโช้คนะครับ มันสั้นกว่าเก่านะครับ ขั้นตอนวิธีก็เหมือนเดิมนะครับทำเหมือนกันทุกอย่างนะครับ ก็เอาเบอร์ 14 หรือเบอร์ 12 ขึ้นไปร่อง สปริงด้านบนนะครับ เพื่อว่าให้สปริงโช้คมันดัน ตัวเบอร์ 21 ลงมานะครับ ก็หมุนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ประกอบ หูโหลดใส่นะครับ แล้วก็ ทำเหมือนกันทั้งสองด้านนะครับทำเหมือนกันทั้งสองด้าน แล้วก็ รอดูตอนผมประกอบนะครับ แล้วผมจะอธิบายให้ฟังอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ว่าประกอบแบบใดนะครับ ครับนี่นะครับสังเกตดูนะครับ หูเดิมนะครับ หูเดิมมันจะ บ่ยาวปานใดนะครับก็ยาวกว่าหูโหลดอยู่หน่อยนึงนะครับ เดี๋ยวผมเทียบให้เบิ่งอีกรอบนึงนะครับ นี่นะครับ ก็ยาวกันอยู่น่าจะประมาณนิ้วนึงนะครับ ประมาณนิ้วนึงนะครับ อันนี้ก็ถอดจากหูเดิมนะครับ หูเดิมมาใส่เลยนะครับสำหรับบูท ลูกยางกับบูทนะครับ ครับตอนนี้ก็เสร็จนะครับก็ประกอบได้เลยนะครับด้านนี้ก็บ่มีหยังนะครับด้านนี้ก็แค่ประกอบใส่แล้วก็เอาแหวนใส่แล้วก็หมุนน็อตให้มันแน่นแค่นั้นนะครับ ครับก็มาเบิ่งด้านนี้นะครับ ใส่ โหลดโชคแต่ว่าบ่ได้ถอดบังโซ่นะครับบ่ถอดบังโซ่บ่เจาะบังโซ่บ่ตัดทั้งใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็บ่มีหยังนะครับ ก็คือดันใส่นะครับเอามือกดหูโหลดนะครับกดหูโหลดเข้าไปเพื่อที่จะหมุนน็อตนะครับ แล้วก็เอาแหวนรองเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นก็ เอาประแจเบอร์14หมุนอัดเข้าไปเลยนะครับ หมุนอัดเข้าไปเลย นะครับ หูโหลดนะครับมันจะไปชนกับตัวบังโซ่แล้วมันจะเบียดเข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับก็ บ่จำเป็นต้องถอดบังโซ่นะครับ ตัวเก่าก็ทำได้นะครับเฮ็ดได้คือกันนะครับแค่ว่าผมบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปให้เบิ่งนะครับส่วนมากเขาก็ตัดบังโซ่เลยนะครับ โซ่บ่ชนนะครับนี่โซ่บ่ชนกับ บังโซ่นะครับ สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ นี่นะครับหมุนล้อโซ่บ่ชนนะครับบ่ดิ้นนะครับไปล่องขับกับบ่ชนนะครับ เสียงบ่ดังนะครับ หูโหลดมันจะชน นะครับมันจะเบียดเข้าไปบ่หลายนะครับเบียดเข้าไปน้อยเดียวนะครับ เพราะว่า หลังจากที่ใส่นะครับลูกค้าถอดบังโซ่ออกนะครับ ลูกค้าบ่อยากใส่บังโซ่ผมถอดออกนะครับมีรอยบุบนิดเดียวนะครับมีรอยบุบนิดเดียว นะครับสามารถใช้งานปกตินะครับ บังโซ่ก็มีรอยบุบอยู่นิดเดียวนะครับบางคนเขาเอาค้อนตีเข้าไปนะครับแต่ว่าอันนี้ผม คันบีบนะครับบีบเข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับจะมี เบียดอยู่น้อยเดียวนะครับเบียดอยู่น้อยเดียวนะครับ ครับถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับหลายๆคนก็อยากเบิ่งคลิปนี้นะครับหลายๆคนอยากเบิ่งนะครับการใส่หูโหลดโดยที่บ่ต้องถอดบังโซ่นะครับก็สามารถเฮ็ดได้ทำได้นะครับก็เบิ่งคลิปนี้เป็นตัวอย่างนะครับ เวฟ110ไอตัวเก่านะครับก็ได้ตัวใหม่ก็ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ